ฉันเคยพูดเกี่ยวกับคนที่จะรับผิดชอบไปแล้วสินะคะ ตอนนั้นฉันเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วล่ะค่ะ ความเป็นผู้ใหญ่ ความรับผิดชอบ ภาระหน้าที่ และตัวเลือกของคุณที่อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น ฉันเข้าใจถึงนัยยะของมันแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณครู คุณคือผู้ใหญ่คนเดียวที่ฉันจะไว้ใจได้ มีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยปลดปล่อยพวกเราจากชะตากรรมที่บิดเบี้ยวนี้ได้ เพราะฉะนั้นคุณครู ได้โปรด ค่ะ คุณครู มอบโอกาสในการหลบหนีของตัวเอง ให้คุณชิโรโกะเหรอคะ ค่ะ คุณครูคะ ถ้าอย่างนั้น ร่างกายของคุณครูจากระดับความสูงนี้ มา ไม่ได้นะคะคุณครู ฉันเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่าคะ ความประสงค์ของคุณครูไม่ใช่แบบนั้นหรอกเหรอคะ ไม่เห็นเข้าใจเลย แล้วทำไมคุณครูถึงมาที่นี่ล่ะคะ นั่นมัน หรือว่า คุณครูเชื่อมาโดยตลอดเหรอคะ สิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้มาถึงจุดจบแบบนี้ สิ่งที่ตัวเองทำสำเร็จเมื่อเด็กเลี่ยงจุดจบแบบนี้ เชื่อว่าถ้าเป็นตัวเอง ก็จะเลือกทำเหมือนกันในสถานการณ์เดียวกัน ไม่หรอกค่ะ จะยอมแพ้เป็นทางแบบนี้ไม่ได้ค่ะ หนูจะไปช่วยคุณครูค่ะ ระบบปฏิบัติการหลักของกล่องแห่งซิสเต็มคนนี้จะไปช่วยคุณครูมาให้ได้ค่ะ ที่ผ่านมาหนูสร้างปาฏิหาริย์และปกป้องคุณครูมาโดยตลอด ถ้าเป็นแค่สถานการณ์แบบนี้แล้วก็ ด้วยพลังของหนูแล้ว ไม่ว่ายังไงก็ต้อง ด้วยพลังของหนู ถึงจะปกป้องจากการระเบิดเอาไว้ได้ก็จริง แต่ก็ไม่ได้นะคะ ทำไมถึงตกลงไปเร็วแบบนั้น ทำไมล่ะ ทำไมพลังของหนูถึงยังไม่พอ ไม่พองั้นเหรอคะ พลังไม่พอ เพราะที่ผ่านมาหนูใช้พลังมากเกินไปเหรอ เพราะบาดแผลที่ได้รับจากอุณาพิทิม และการประมวลผลของอาทาซิสเหรอ ไม่ใช่นะคะ แค่นี้น่ะสำหรับหนูแล้ว มันก็แค่ไม่นะ ตรงนี้ไม่ใช่ความสูงที่คุณครูจะรอดชีวิตได้ ต้องรีบแล้ว ถ้าไม่รีบแล้วก็ คุณครู
ยื่นมือไปช่วยเด็กคนนั้นแทนครูเถอะ
ค่ะ คุณครู
ครูต้องบอกลาแล้วล่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ บอกลาอะไรกันคะ อะไรกัน ค่ะ คุณครู คุณครู
ในเมื่อบัลลังก์แห่งนารัมซินของเรืออัทฮาซิสถูกทำลายไปแล้ว ในไม่ช้าฉันเองก็คง ที่นี่มัน
ค่ะโล่งออกไปทีนะคะ เราสามารถส่งข้อมูลระบบปฏิบัติการของกล่องซิสเต็มมาที่นี่ได้ค่ะ
ส่งฉัน มาที่นี่ ทำไมกัน ไม่เห็นเข้าใจเลยทำไมถึงช่วยฉันเหรอคะ ฉันนะเป็นศัตรูของคุณนะคะ เข้าใจแล้ว คุณครูช่วยชิโรโกะค่ะ เหมือนอย่างที่เคยทำมาตลอด แล้วคุณครูก็คิดว่าฉันคือนักเรียนที่ต้องช่วยสินะคะ มีคำถาม แล้วคุณครูล่ะคะ
คุณครู
เข้าใจแล้วกำลังวิเคราะห์สถานการณ์ ยืนยัน อย่างนี้เองสินะคะ ตอนนี้คุณครูกำลัง
ใช่ค่ะ ฉัน พยายามช่วยคุณครูแล้ว ฉันคนเดียวคงไม่ไหว พลังของฉันมันไม่มากพอ หาวิธีไม่ได้เลย
ตรวจสอบสถานการณ์ หาวิธี อโรนาจากกล่องแห่งซิติมจะเริ่มทำการแทรกแซงของโรค เพื่อปกป้องคุณครูฉุกเฉินค่ะ
คะ เมื่อกี้ว่ายังไงนะคะ นะ นี่มัน
ฉันจะช่วยเองค่ะ อโรนา มันมีวิธีอยู่ค่ะ ฉันจะผนึกความสามารถของคุณและฉัน แล้วสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาค่ะ
ปาฏิหาริย์ เหรอ
ถ้าทำแบบนั้นแล้ว ก็จะช่วยส่งคุณครูสู่พื้นดินได้อย่างปลอดภัยค่ะ อาโรนาขอมือหน่อยค่ะ
มา มือเหรอคะ
ค่ะ เชื่อใจฉันไหมคะ
ค่ะ ฉันจะเชื่อ เพราะคุณครูเองก็เชื่อในตัวคุณเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ ถ้างั้นจะเริ่มแล้วนะคะ คุณและฉัน ปาฏิหาริย์จากสองเรา
เมื่อคราวที่ได้หลับตานั้นลงยังคงความคิดที่หวนกลับมาถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เพียงรอยยิ้มทั้งหมดที่มี ที่เราทุกคนตามหาความเชื่อที่มี เราคำสัญญานั้นที่มันสำคัญกุญแจเหล่านั้นที่มีอยู่จริง ฉันหวนนึกถึงความหลังเหล่านี้ที่เคยมีมาเมื่อนานแสนนานแม้มันเป็นเพียงคำพูดที่เกิดขึ้นมาเมื่อวาน คำพูดที่แสนเบาบางเล่าขานดังกังวานในใจอยู่เสมอยังกึกก้องจนถึงทุกวันนี้หลังที่จากนี้ต่อไปเราความทรงจำที่มีโอบรับและดีเอาไว้ เอ็นกายบนฟ้าสีครามที่ช่างส่องแสงงดงามในสวนลึกของหัวใจฉันไม่ว่ากลัวอะไรตราบใดที่เธอยังคงยืนอยู่ตรงนี้ไงให้พวกเราได้ค้นหากัน กับสิ่งเหล่านั้นและมุ่งสู่ทางพ้นใหม่ ทำความเข้าใจกับสิ่งที่ผิดมีความแตกต่างที่ต่างกันไปทั้งที่ฉันได้รับความรวดร้าวและเธอปวดดังฉันเธอ ทุกคนนั้นล้วนไม่ได้จะสมบูรณ์แบบจงมุ่งหน้าและก้าวเดินต่อไป เพียงแต่ ตัวฉันเพียงแค่ต้องวิ่งไปต่อแค่มีเสียงเชียร์และการมีสุขกันตามสีสันปะปนกันไป มีแสงสว่างและมีปัญญารวมเข้าด้วยกันจนเป็นหนึ่งเดียวหัวใจสองเรารวมเข้าด้วยกันและเพียงสัมพันธ์แบกไปทุกเรื่องราวที่มีและมุ่งหน้าไปจนถึงจุดหมายเรามองขึ้นไปบนนั้นท้องฟ้าที่ฉันเงนมองที่เราต้องนั้นเป็นประกายแต่ว่าทำไมกันล่ะรู้สึกคุ้นเคยเหลือเกินเรากับว่าเคยเจอกันมาแม้ว่าค่ำคืนจะอย่างไกลเข้ามาแต่ใช่ว่าจะสิ้นสุดเสียหน่อยคอยเจอกันในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นนี้ไม่ใช่คำลาไว้พบกัน การอบกอดของความรักเหล่านี้ และความอบอุ่นไม่สิ้นที่มี ขออธิษฐานต่อฟ้าผืนนี้ จมดิ่งในห้วงและความมืดมิดมีแสงประกายกำเนิดขึ้นมา และในไม่ช้าจะมีความหวัง ส่งถึงผู้คนนั่นเองนับพัน สู่ห่วงอารมณ์ทั้งท้องทะเล อันไรที่สิ้นสุดยังไม่กลัวเหมือนแสงสว่างนำพาที่ฉันส่งไป ปลายนิ้วที่สานบุญและรอยยิ้มทั้งน้ำตาที่ตัวฉันนั้นแสดงออกแม้ว่าเวลาลงเลยแต่นั้นมันกลับไม่เคยเลือนหายไปจากหัวใจทั้งการอ่อนโยนที่มันฝังลึกอยู่ในความทรงจำพวกเหล่านั้นแหละสิ่งนี้ที่แสนสำคัญ ความทรงจำของคุณที่มี แรงที่จะคิดต่อไปเราความทรงจำที่มีโอบรับและดีด้วยเอ็นแต่บนฟ้าสีครามที่ฉันส่งแสงงดงามในสายเลือดของหัวใจฉันไม่ว่ากลัวอะไรตราบใดที่เธอยังคงยืนอยู่ตรงนี้ไงให้พวกเราได้ค้นหากัน ทำสิ่งเหล่านั้นและมุ่งสู่ทางหนใหม่
เพราะงั้นคุณครูคะ ได้โปรด สายใยระหว่างพวกเรา และความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับพวกเรา ได้โปรด เก็บเอาไว้อย่างดีด้วยนะคะ ค่ะ เพราะสิ่งที่มีค่า จะไม่มีวันหายไปเด็ดขาดค่ะ เช่นเดียวกับปาฏิหาริย์ เพราะงั้น กลับไปเถอะค่ะ คุณครู กลับไปยังที่ ที่มีความรักทั้งหมดของพวกเรา ค่ะ และมีเพียงสิ่งนั้น วิธีเดียวที่ทำให้เข้าใจตัวเราเอง ผ่านสิ่งที่ไม่อาจทำความเข้าใจได้ น้องออกไปที
คุณครูกลับไปสู่อ้อมกอดของเรานักเรียนอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ทำได้ดีมากค่ะ โดยสิ่งนี้ ทำให้ฉันได้ช่วยคุณครูได้เหมือนกันนะคะ หน้าที่ของฉันคงจบแค่เท่านี้ค่ะ อาโรนาหากฉันอยู่ในกล่องแห่งซิตี้นี้ คงจะทำงานหนักเกินไป และจะเป็นภาระต่อคุณค่ะ ต่อจากนี้ไปคุณกลับไปยังห้องเรียนที่ดูสดใสและอบอุ่นเถอะค่ะ ลาก่อนนะคะ
จากนี้ ฉัน ตาม มาไล่ล่าฉันสินะ
อืม
งั้นสินะ ถ้าฉันอยู่ที่นี่ จะเกิดปัญหาใหญ่หลวงแน่นอน เพราะโลกใบนี้ จะมีชิรุโกะได้แค่คนเดียวเท่านั้น
ผ้าพันคอ
ฮะ
ฉันให้ผ้าพันคอนี้ไม่ได้หรอก มันเป็นของที่มีค่ามาก แต่ว่า ฉันจะให้สิ่งนี้กับเธอ
นั่นมัน ฉันรู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่า มันเป็นของสำคัญ นี่นา เธอจะให้ฉันเหรอ ทำไม ถึงให้มันกับฉันล่ะ
อืม ของที่สำคัญสำหรับฉันไม่แพ้ผ้าพันคอ เป็นทั้งของที่ยืนยันความเป็นหนึ่งของคณะกรรมการแผนงาน และของล้ำค่าที่มีความทรงจำร่วมกันกับทุกคน เธอเอามันไปเถอะ
ทำไมกัน
แค่คิดว่าน่าจะต้องทำแบบนี้นะ
นี่มัน เป็นของที่ สำคัญมากเลยนะ
อืม จะเอาไปปล้นธนาคารที่ไหนก็ได้
ฉันรู้นะ ฉันก็ ชอบปล้นธนาคารเหมือนกัน
อ๋อ อืม จริงด้วยนะ
คิดไม่ถึงเลย ว่าจะ ได้เห็นมันอีกครั้ง ความทรงจำที่ล้ำค่า จากการปล้นธนาคารตลาดมืดและตู้นิรภัยลับขององค์กรนักเรียนพร้อมๆกับรุ่นพี่โฮชิโนะโนโนมิเซริกาและอายาเนะ
ตู้นิรภัยลับเนี่ยนะ
ขอบใจนะ ฉันจะรักษามันไว้อย่างดี ขอบใจนะ
อ๋อ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอกนะ ที่นี่นะต่อให้มีชิโรโกะสองคนก็ไม่เป็นไรหรอก และถึงจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเพราะเรื่องนั้น คุณครูก็จะไม่อยู่เฉยแน่ๆ
คุณครู
เพราะที่นี่คือที่ที่คุณครูคอยปกป้อง งั้นไว้วันหน้าเรามาปล้น ไม่สิ มาปั่นจักรยานเล่นด้วยกันนะ
ห้ามปล้นธนาคารนะ เดี๋ยวรุ่นพี่โฮชิโนะโกรธไม่รู้ด้วย
นั่นสินะ
ถ้างั้นก็ ลาก่อนนะ รักษาตัวด้วยล่ะ
ถึงที่แห่งนี้จะว่างเปล่าเหน็บหนาวและโดดเดี่ยว แต่สักวันก็คงถึงปลายทางค่ะ ค่ะ สักวันหนึ่งฉันเองก็คง
จะไปไหนคะ
มาตอนไหนนะ
จะไปไหนเหรอคะ บ้านไม่ได้อยู่ทางนั้นซะหน่อยค่ะ
ค่ะ
บ้านอยู่ทางนี้ค่ะ อย่าไปคนเดียวสิคะ ต้องไปกับฉันสิ
ฉัน ไปกับคุณเหรอคะ
ค่ะ ต้องกลับบ้านพร้อมกับฉันสิคะ
ฉัน อยู่ที่นี่ได้งั้นเหรอคะ
คะ ก็แน่นอนสิคะ ได้แน่นอนอยู่แล้ว คุณครูบอกไว้ไม่ใช่เหรอคะ ว่าให้ฝากดูแลนักเรียนด้วย และหน้าที่ของฉันคือดูแลพาหน้าจังค่ะ
พาน่า
จะใช้ชื่อว่าอโรนาไปตลอดก็ไม่ได้นี่คะ ตอนนี้เราต้องอยู่ด้วยกันแล้ว ถ้าชื่อคล้ายกัน คุณครูก็อาจจะสับสนได้ค่ะ
แต่ทำไมถึงเป็นพาน่า
<laughs> พอดีฉันเพิ่งตั้งชื่อนั้นเมื่อกี้เองค่ะ พาน่าจังดูเหมือนดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืนค่ะ มันมีบรรยากาศเหงาๆ แบบนั้นนะคะ จากนี้ไปเลยอยากให้พาน่าจังส่องแสงดาวให้รอบๆ มีความอบอุ่นเหมือนอยู่ในหอดูดาวยังไงล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าถามเรื่องความชอบ จริงๆฉันก็ไม่ติดอะไร
ถ้างั้นจะใช้ชื่อว่าพาน่าจังนะคะ
ได้ชื่อใหม่แล้วสินะคะ
เอาล่ะ พาน่าจัง กลับไปด้วยกันเถอะค่ะ
แต่ต้องจับมือด้วยเหรอคะ
ค่ะ จะปล่อยให้น้องหลงทางไม่ได้นี่คะ พี่สาวคนนี้จะดูแลพาน่าจังอย่างดีเลยค่ะ
เป็นพี่สาวสินะคะ ถ้างั้นขอฝากด้วยนะคะรุ่นพี่อโรนา
และ เรียกพี่โรน่าไม่ได้เหรอคะ
รุ่นพี่คะ รุ่นพี่อโรนา งั้นตอนนี้เราจะกลับบ้านด้วยกันเหรอคะ
ค่ะ ที่ที่เป็นทั้งบ้าน และเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวของพวกเรา และก็